แม่แก้มวันวันและเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา
สวัสดีค่ะเด็กๆเอาละค่ะคุณครูชวนเด็กๆมาเรียนเด็กเก่งนะคะ วิทยาศาสตร์นะคะเล่ม 2
ไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามตรงตามตรงองค์ส่งมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทยถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชาย
หน้าเด็กเนี่ย นะคะ หน้าเด็กผู้หญิงนะคะสวย อ่ะเสร็จแล้วเปิด หน้า 8 ค่ะหน้าเลข 8 นะคะ
คงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มัน
เปิดหน้าเลข8 คุณแต๋วอ่านเลยนะคะ แผนผังชุมชน สำรวจสถานที่ในชุมชน เริ่มจากบ้านของตนเอง แล้ววาดแผนผัง สถานที่ต่างๆ ตามผลการสำรวจ เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ บ้านของฉันอยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วมีนี่ค่ะ เขามีวงกลมแล้วก็มีลูกศรชี้เห็นไหมคะ ชี้ไปด้านบน มีตัว N นะคะ ตัว N นี่ย่อมาจากอะไรคะ ภาษาอังกฤษ
North.
คือทิศเหนือลูกนะคะ ทิศเหนือ ต่อไปตรงข้ามกับตัว N ตัว S นะคะ ย่อมาจากอะไรนะ ภาษาอังกฤษ
South.
แปลว่าทิศใต้ลูก นะคะ อยู่ทิศใต้ อ่ะ ต่อไป ตัว E E ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ย่อมาจากอะไรคะ
East.
ตะวันออก ทิศตะวันออกนะคะ ต่อไปทิศสุดท้ายคือทิศอะไรคะ
ทิศตะวันตก
ทิศตะวันตกนะคะ ทิศตะวันตกมี W ภาษาอังกฤษ
West.
เด็กๆรู้จักแล้วนะคะ ทิศ บ้านของหนูอยู่ตรงนี้นี่บ้านสีม่วง เขาให้เด็กๆสำรวจในชุมชน ว่าคุณพ่อขาหน้าบ้านเรามีอะไรบ้างนะคะ หน้าบ้านเรามีอะไรบ้างเราก็วาดไปนะคะ ด้านซ้ายด้านขวา หลังบ้านล่ะคุณแม่ เด็กๆก็ดูสิคะ หรือถามคุณแม่ก็ได้ถามคุณพ่อก็ได้ แล้วเด็กๆก็วาดรูปนะคะ วาดรูปออกมามีตลาด มีตลาดนัด บ้านเราใกล้อะไรคะ ใกล้วัด ใกล้สถานีอะไร สถานีตำรวจ ใกล้โรงพยาบาล เด็กๆก็วาดไปนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆระบายสีให้สวยงาม แล้วทำไมคะ อย่าลืมส่งการบ้านให้คุณครูด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ลองวาดดูนะคะ ถูกหมดเลยนะคะ เอาละค่ะ ตามจินตนาการของเด็กว่าบ้านหนูอยู่ใกล้อะไร นะคะ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ และท่านผู้ปกครองทุกท่าน คุณครูขอบคุณท่านมากนะคะ ที่ช่วยเหลือ คุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ